สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ gingpaiพยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกสองคุมเนื้อหาสิบหกมีนาถึงสามสิบเอ็ดมีนานะคะอันนี้จะเป็นดวงชาวราศีกรกฎนะคะอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานเปิดดวงไว้ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ค่ะเราจะมาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะว่าเป็นปัญหาขนาดไหนก็เยอะพอสมควรเลยแหละอย่างเงี้ย นะคะชาวราศีกรกฎนะตอนนี้เลยเห็นไพ่เดทขึ้นเนี่ย บ่งบอกถึงการหยุดการตัดความสัมพันธ์แบบ เเหมือนจบแบบไม่ค่อยสวยด้วยจบแบบไม่เข้าใจกันนะนะคะ Devil ปัญหาก็คือเรื่องของรักซ้อนเนี่ยค่ะ Devil สามดาบเจ็ดดาบนะคะรักซ้อนรักสามเศร้านี่แหละนะคะที่เป็นประเด็นประเด็นจริงๆก็คืออาจารย์มองเหมือนกับว่าคนรักของคุณนะราชาถ้วยนะอ่า อ่าคนเนี้ยเหมือนเขากลับไป return กับสิ่งเก่าๆเขานะคะก็คือราชินีดาบหกเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ คนรักของชาวกรกฎ คือเขาเคยเลิกกัน แล้วคุณถึงเปิดใจกับคนคนนี้อาจารย์มองนะคะแต่พอการเปิดใจเนี่ย คุณคิดว่าเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็คือคุณไม่ได้เป็นมือที่สามในความคิดของคุณใช่ไหมคะไพ่สามถ้วยแต่แล้วเหมือนเขาไม่ขาดกันดีอะนะคะอยู่ๆคนรักของชาวกรกฎนะ ก็กลับไป return กับคนเก่าแล้วก็เกิดคำพูดที่แรงต่อกันกับคุณก็เลยเหมือนจากกันแบบไม่เข้าใจกันนะคะคำว่าห้าดาบอืม ใช้คำพูดที่แรงต่อกันนะคะปัญหามันก็เลย เหมือนความสัมพันธ์มันจบลงไปแบบ แบบที่ไม่เป็นมิตรภาพนะคะ คุณก็มีความรู้สึกน้อยอก น้อยใจอยู่ณตอนนี้นะคะแต่อาจารย์มองชาวกรกฎเหมือนก็ยังเฝ้ารอคนรักคนนี้กลับมาอยู่นะคะไพ่อัศวินเหรียญแปลว่าคุณเฝ้ารอหรือคุณยืนรอเขาอยู่ตรงเนี้ยว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมานะคะเขาไปแล้วแล้วจะกลับมาหาเราอีกไหมอาจารย์มองลึกๆเขาก็ยังรักคุณอยู่แหละนะคะราชาไม้เท้ากับดีวิลเพียงแต่ รักคุณก็รักนะแต่คนเก่าเขาก็รักเหมือนกันเขาอาจจะมีสายสัมพันธ์ในเรื่องของการมีลูกด้วยกันหรือเรื่องความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ที่ที่เขาก็ตัดไม่ขาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้อง อ่า หันหลังกลับไปสู่สิ่งที่เขาจากมานะคะอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะเพราะนั้นตอนนี้ความสัมพันธ์กับคุณมันก็เลยเหมือนจบและสิ้นสุดนะคะคุณอาจจะเจ็บปวด กับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ นะคะอาจารย์มองมันมันเหมือนทั้งรักทั้งแค้นอยู่ก็ได้เพราะคุณคิดว่าเขามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบจริงใจแต่แล้วมันกลายเหมือนไม่จริงใจคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณถูกหลอกนะคะคุณถูกหลอกให้ให้แบบคุณหลงหลงรักเขาอะ คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบ แต่แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีเพียงแต่ว่าบางครั้งคนเราอะ สายสัมพันธ์เดิมๆของเขาอะนะคะมันอาจจะทำให้เขาตัดไม่ขาด พอที่จะ มีคุณแค่คนเดียวมันก็เลยเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้นะอาจารย์มองมันเหมือนความรักมัน มันวุ่นวายอะค่ะมันตัดใครไม่ได้อะจริงๆแล้วเขาไปเนี่ยอาจารย์มอง เอ่อเหมือน ลึกๆเขายังห่วงใยคุณอยู่นะ ไพ่หกเหรียญเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะกลับมาได้อีกนะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มก็ได้เพราะไพ่ไม่เคลียร์นะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น อ่าเนี่ยภายในอนาคตในสิบห้าวันข้างหน้าเนี่ย คนรักของกรกฎที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง เขาจะกลับมาไหมอ่ะ นะคะ กลับมาอย่างแน่นอนนะคะแสดงว่าไม่ได้ตัดขาดคุณจริงอ่ะนะคะเขาอาจจะกลับไปดูแลคนเก่าเขาอ่าเสร็จแล้วเขาก็รีเทิร์นกลับมาหาคุณอยู่ดีเพราะนั้นความรักมันก็ยังจะยืดเยื้อต่อไปนะคะ เพราะจะบอกว่า กลับมาแล้วคุณไม่รับรักเขาก็เป็นไปไม่ได้อาจารย์มองคุณยังรอเขาอยู่อ่ะนะคะในที่สุดก็จะต้องกลับมาเหมือนเดิมอ่ะยังซ้อนยังสามเศร้าอยู่อย่างนี้อยู่ดีอ่ะสามเหรียญนะคะก็จะเป็นปัญหาที่ยังยืดเยื้อคาราคาซังอาจารย์ก็จะพูดอย่างนี้นะเออนะคะเพราะมันเหมือนกับเขาตัดใครไม่ได้สักข้างอ่ะ นะคะก็อาจจะยังมีทั้ง คนที่หนึ่งคนที่สองให้เห็นในดวงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ชาวกรกฎว่าจะตัดสินใจว่าถ้าเขากลับมาจะให้อภัยไหม คนเรานะบางทีกรรมเก่าวาระกรรมที่ผูกพันกันยังไม่จบไม่สิ้นอยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตัดกันยาก นะคนเราจะเลิกกันได้นั่นก็คือวาระกรรมต้องหมด อ่าหมดกรรมหมด อะไรที่เคยทำในตั้งแต่อดีตชาติมาที่มีปัญหาต่อกันแล้วมาชดใช้กันชาตินี้ก็ได้อาจารย์มองมันเหมือนเป็นคู่กรรมค่ะจากภาพรวม นะคะเหมือนคุณก็ทุกข์มากกว่าสุขนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขากลับมาอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะคะโอเคมาดูดวงคนโสดของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงนะคะ อืมอาจารย์มองจะไม่ได้แปลว่ารักใหม่นะเหมือนจะรักเก่ากลับมา return ละค่ะก็ต้องใช้หน้าไพ่ชุดเดิมมา มาเปิดคำพยากรณ์นะคะอาจารย์ก็อยากจะมองว่า อ่าให้คุณแบบเขาเรียกว่าให้อภัยกันน่ะ นะคะถ้าเขากลับมาก็ ก็ลองให้อภัยแล้วก็ลองดูซิว่าเขาจะปรับปรุงตัวเขาเองได้ดีขึ้นจริงอย่างคำที่เขาให้ คำมั่นสัญญาคุณก็ได้สามเหรียญนะคะการที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน นะการที่จะฝ่าฟันแล้วก็มีเป้าหมายความเติบโตมี อนาคตที่ดีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นอนาคตในเรื่องของความรักที่ดีมากๆหรืออนาคตในเรื่องของ ความเติบโตในแง่ของความมั่นคงในเรื่องของเงินของทรัพย์ด้วย นะคะ อาจารย์มองก็เปิดใจเถอะค่ะนะถ้า คนรักเขาคุณกลับมานะคะสำหรับคนโสดนะอาจารย์ไม่เห็นสิ่งใหม่ก็เลยไม่ได้พูดสิ่งใหม่นะคะก็จะต้องบอกว่ารักเก่าที่เคยเจ็บปวดที่เคยเป็นแผลใจคุณจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมขอแก้ตัวอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ